นะครับ เราไปสองคนเราอยากแบบว่า ไม่นอนเหมือนโซฟาเลย
ครับ
ทำนี้ครับ นี่เดินหน้าขึ้นไป ถอดหัวหัวพี่ออกนะครับ
ครับ
นี่ฮะเป็นโซฟาแล้ว
ทำเป็นนอน
นอนตั้งในขาพาดนี่มาเลย
โอ้โฮ
นะครับ เพราะว่าอะไรป่ะที่น้ำหมูส่วนใหญ่น้ำหมูนอนปั๊มอ่ะถ้าเรานอนเบาะธรรมดาละเอียดมันจะนอนไม่หลับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะนอนสบายเพราะเราได้ยืด
สอนเทคนิคในการใช้รถไปด้วย ผมก็
รถ รถนอนได้เลย
แล้วก็นะครับก็คือตัวนี้
ครับ
เราจะตอนนี้เราจะขนของยาวหรือว่าเราจะที่นอนไว้ข้างหลังนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พับตัวนี้
ยอด
อ้าวตัวนี้ไปซ่อนอยู่ข้างใน เอาออกก่อน อ่ะ
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ
แล้วหมูก็จะเอาพวกอะไรอ่ะ
อ๋อ ฟูกใช่ไหมครับ?
เอาพวกหมอนข้างมาอัดตรงนี้แล้วก็ฟูกสาม
ครับ
สามฟุตใส่เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นที่นอนได้เลย นะครับแล้วก็อาจจะเปิด อาจจะขามานี้แล้วก็เปิดตัวนี้หัวมาตรงนี้ได้
อ๋อครับ
ครับคือขาไปนี้แต่ว่าบางคนไม่ชอบเอาหัวไปทางแม่ยะนางอาขาเป็นทางแม่ยะนางแล้วก็นอนตรงนี้ นะครับประมาณนั้น
ในรถได้
ใช่แอร์ก็มีสามแถวปกติดูทีวีได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนทั่วไปอ่ะ จอตัวนี้จะเป็นด่างแล้วเขาเรียกว่าจอเริ่มเสียแล้วอันนี้จอปกติ
ครับ
อันนี้เราก็เก็บกลับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมแค่นั้นเอง ครับ
อันนี้คือเทคนิค
คนซื้อรถมายังไม่รู้เลยบอกไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ครับเนี่ยผมก็
นะครับเสร็จปุ๊บเวลาเก็บก็แค่นี้ แล้วก็ดัน เฮ้ยโทษโทษอย่างนี้ อ่ะ
แล้วเวลาเอาลงอะครับ
เอาลงก็เนี่ย
โอ้โฮ
ถ้าถ้ามันไม่นั่นปุ๊บตัวเนี้ยมันจะชอบบาด
ครับ
แล้วก็แค่นี้ฮะ
อาโอเคครับ
จบละเวลาเอาเก็บก็ ไว้ของครับ
อันนี้คือไม่ล้มใช่ไหมครับ?
ไม่ลงครับตัวนี้มีล็อกครับ
อ๋
มันเป็นล็อกมัน
อ
เนี่ยฮะแต่ว่าถ้าจะให้ตึงมันจะมีสายรัดข้างหน้าอีกตัวแต่ว่าเราเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเวลา
อ๋อ
เวลาเราจะเบาะลงเราต้องไปเอาข้างหน้าปลดล็อกข้างหน้าแล้วก็ตึงลง
ครับ
ประมาณนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ